สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูลาบปลาดุกย่างครับ วันนี้เราจะนำปลาดุกย่างนะครับ มาเลาะเอาแต่เนื้อ แล้วก็มาสับจนละเอียดนะครับ เอาไปคั่วกับน้ำพริกลาบแบบทางเหนือนะครับทำให้ลาบปลาดุกย่างของเราเนี่ยมันมีความหอมของน้ำพริกลาบนะครับ แล้วก็รสชาติจัดจ้านด้วยนะครับ ทานกับผักสดๆ หรือว่าคลุกกับข้าวนี่อร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วันนี้เราใช้ปลาดุกย่าง2ตัวนะครับ เราใช้วิธีการย่างเกลือนะครับ จากหม้ออบลมร้อน เพื่อนๆสามารถไปดูวิธีการย่างปลาดุกจากหม้ออบลมร้อนในคลิปที่แล้วของ Daddy ได้นะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับนำปลาดุกมาทาเกลือแล้วก็เอาไปย่างที่หม้ออบลมร้อนนะครับ เราก็จะได้ปลาดุกย่างแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นข่าซอยนะครับ ข่านี่เราสับให้ละเอียดก่อนนะครับ ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ที่ขาดไม่ได้นะครับ เป็นน้ำพริกลาบนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำพริกลาบแบบทางเหนือนะครับ ประมาณ1ซองหรือว่าประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปเป็นใบสะระแหน่แล้วก็ผักไผ่นะครับ หรือว่าผักแพรวนะครับ จะช่วยเพิ่มความหอมให้ลาบเรา มันมีความหอมมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำปลาดุกย่างนะครับ มาแกะเอาแต่เนื้อนะครับ เราจะใช้แต่เนื้อนะครับ เราจะเอาก้างแข็งๆเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาลาบเนี่ยบางทีเราลาบไม่ละเอียดเนี่ยมันจะทำให้มันแทงปากเวลาเราเคี้ยวได้นะครับ มันจะทำให้เสียอรรถรสนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำเนื้อปลาเนี่ยมาลาบให้ละเอียดเลยนะครับ พอเนื้อปลาละเอียดดีแล้วนะครับ เราใส่กระเทียมสับนะครับ แล้วก็ข่าสับ จากนั้นเราก็ลาบต่อนะครับ ให้มันเข้ากันกับเนื้อปลาดุกเลยนะครับ กระเทียมกับข่านี่จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับลาบของเราด้วยนะครับ พอละเอียดดีแล้วเราตักใส่ชามพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาคั่วลาบกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ วันนี้เราใช้น้ำมันมะพร้าวในการคั่วนะครับ จากนั้นก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ พอเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำพริกลาบลงไปคั่วเลยครับ การคั่วน้ำพริกลาบนี้นะครับ จะทำให้มันมีความหอมเพิ่มมากขึ้นนะครับ พอน้ำพริกลาบเริ่มหอมแล้วนะครับ เรานำเนื้อปลาดุกสับลงไปคั่วกับน้ำพริกลาบเลยครับ เพื่อนๆต้องลองชิมดูนะครับ เพราะว่าน้ำพริกลาบแต่ละที่เนี่ยรสชาติมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีความเผ็ดแล้วก็ความเค็มนะครับ ต้องลองชิมก่อนที่จะปรุงรสนะครับ จากนั้นเราเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณสัก1ทัพพีนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ลาบเราเนี่ยมันแห้งเกินไปนะครับ แล้วก็จะทำให้ลาบของเรามันมีความนุ่มด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสนะครับ ใส่ผงปรุงรสครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ จากนั้นเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันนี้แล้วเราก็ใส่ใบสะระแหน่นะครับ แล้วก็ผักแพรวนะครับ คลุกกับลาบให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะครับ ทานกับผักสดๆ เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ขั้นตอนการทำนี้ไม่ยากเลยนะครับ แต่รับรองว่าลาบปลาดุกย่างนี้จะต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะมีความหอมจากปลาดุกย่างนะครับ แล้วก็มีความหอมจากน้ำพริกลาบด้วยนะครับ จะทำเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่าทำเป็นกับข้าวนะครับ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะครับ สวัสดีครับ